สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็แวะมาเยี่ยมตะกอนหน่อยครับ เนี่ยตากำลังล้างรถอยู่เลย ไม่รู้ขายหรือเปล่าคันนี้เนี่ยทาทา ไม่ได้มานานแล้วครับ นะตั้งแต่ ก่อนเกี่ยวข้าวนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จงานเกี่ยวนะครับ ได้แวะมาเยี่ยมตาหน่อย นี่ครับ
ได้ไหม
เจ้าของช่อง
ค่ะ
ออกัสโปร
สวัสดีค่ะ
หายหน้าหายตาไปนานเลย
นานมาก ไม่มีเวลาเลยค่ะ ช่วงนี้ดูลูก
นี่ ตัวเล็กครับโอ้ <laughs>
คุณตาคะ คุณลูกมีของมาฝาก
อืม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ว้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรมาฝากได้แค่นี้แหละค่ะ
ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามีใหม่
ครับ
ตาสบายดีนะตา
บายดีครับ
คันนี้ ยังไง
ร้านขายอ่ะเก็ต
ขายไหม
ขาย
ขายได้มาใหม่
ได้มาใหม่
เท่าไหร่คันนี้
น่าจะห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า เป็นเครื่องอะไรตา
เก็ต
เก็ต
เก็ตตัวนี้นะ
ขับได้เลย ขับได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้ ห้าหมื่นห้าครับ ตาได้ รถเข้าใหม่ครับ ทาทาแคบกระบะพื้นเรียบด้วย โอ้สภาพสวยนะเนี่ย เอาสนใจครับติดต่อเบอร์นี้เลยครับ ติดต่อตาเลย กำลังล้างเลยครับ นะรถเข้ามาใหม่ๆ ตาที่นู่นเสร็จแล้วเหรอตา ที่เขาแยกอะไรขายอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว มีเหลือไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว คลิปที่สุรินทร์นะครับ ไอ้รถ ซากรถที่สุรินทร์นะ เนี่ยคันนี้ไปยกนะ รถแมคโคร แมคโครเครนรถเครนล้อตีนตะขาบนะครับ เนี่ยที่ผมพาไปดูนะตรงที่เขาแยกอะไรขาย ตอนนี้ก็หมดแล้ว ตาก็มาอยู่ที่ร้านคืนแล้วครับ ได้ ทัดทาเข้าใหม่ ห้าหมื่นห้า
เกี่ยวข้าวได้ข้าวเยอะไหม
ข้าวได้เยอะอยู่ มีคันไหนอีกตาเข้าใหม่
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย อันนี้เพลาอะไรอะเพลาหลัง
เราก็ใส่แท็กเปอร์มา ก็เปลี่ยนไหนนั่น
อ๋อ
มันหากระทะง่ายไง
แต่เพลาเดิมเนาะ
เราดู
เปลี่ยนไอ้ตรงอะแดปเตอร์มัน
เปลี่ยนลัตเตอร์หกห้าลงหก
ใส่ล้อ หกรูครับ
มันหาง่ายไงล้อ
ถ้าล้อทาทาช่วงน็อตมันจะห่างครับ มันจะ มันจะไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้เขาใส่ เนี่ยตัวนี้ใหม่ แปลงรูครับ เพราะว่า รูน็อตมันจะได้หาล้อใส่ง่ายครับ น่าจะใส่มาตั้งสี่ล้อครับ โอ้กระบะสวยๆเลยครับ เปิดได้สามด้าน ไม่มีผุครับ รถแก๊ส
แก๊สหุงต้มธรรมดานะแก๊สอะไรเนี่ย
แก๊สหุงต้ม แอล พี จี ทาทาเข้าใหม่ครับคันนี้ ยังไม่ค่อยมีรถเข้าเลยครับ นะตอนที่รถเข้าผมก็ไม่ได้มาครับ เพราะว่ามัวแต่ ติดงานเกี่ยวอยู่นะ เขาก็เลยขายไปหมดนะครับ มาช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีรถเข้านะครับ ก็ซี นี่ครับรถภายในร้านนะก็ จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ เริ่มโล่งแล้วนะครับ โอ้อีแตนโดนตัดแล้ว ไปดูอีแตนครับ นี่ครับอีแตนเครื่องยนต์โดนตัดแล้ว โอ้โหเสียดายครับ ขายไม่ออกครับชำแหละเลย อีแตนครับโดนตัด ฝั่งนี้ก็เริ่มโล่งแล้วครับ เนี่ย โอ้หายไปหลายคันนะ แท็กซี่อะไรตรงนี้ก็หายแล้วครับ เหลือแค่ไม่กี่คันครับตรงนี้ บิ๊กเอ็ม เครื่องเกียร์ไม่อยู่แล้วครับ ขายตามสภาพครับ ก็จะมีคันนี้นะครับที่อยู่นะ แต่ว่าต้องเอาไปเช็คนะครับ รถยังสตาร์ทไม่ติด สองหมื่นห้า นี่ครับ คันนี้สี่หมื่นแปด เป็นรถแวนครับ ต้องเอาไปเช็คนะครับ อันนี้รถเขาจอดนานครับ เนี่ยก็ เหลือไม่เยอะแล้วครับ
นี่ก็ได้อีกคลิปหนึ่งนะ นั่นแหละไม่ อันนี้พี่วิทย์ก็ได้อีกคลิปหนึ่งนะถ้าถ่ายค่ะเอาแต่ตัวคันรถอะถ่ายให้ ก็เอาเบอร์ตาใส่
รถเก๋งครับเหลือสี่ห้าคันครับ
ให้ดูใครสนใจก็มาติดต่อตาเลยแหละ
อันนี้ก็เป็นซากทาทาครับ เครื่องเกียร์ไม่อยู่แล้ว ขายเป็นโครงเข็น กระบะยังสวยอยู่ครับ บะพื้นเรียบครับใหญ่ๆเลยนะตอนเดียว เพลาหลังไม่อยู่แล้วครับ น่าจะแยกขายนะ นี่กระบะครับ บะพื้นเรียบของทาทา สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ เสื้อเพลา โอ้เสื้อเพลาเยอะเลยครับ เต็มเลยนะ เพลาลอยก็เหลือครับชุดหนึ่ง เอาข้างในก็เหมือนเดิมครับก็จะเป็นกระปุกเกียร์ แล้วก็ดุมล้อหน้าครับเครื่อง อันนี้ก็ยังมีขายอยู่ ยังพอมีนะครับเครื่อง
ไม่สตาร์ทดูอ่ะ
ศูนย์หกสามหกสี่ส สามสองแปด ร้านช่างดำครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งครับ ช่องช่างวิทย์สายลุยครับ นี่ครับเขาก็จะนำเสนอ ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะนำเสนอแนวแนวนี้นะครับ คล้ายๆช่องออกัสโปรนะ
เดินมาแก
เขาไปดูได้นะครับ
นี่ลงคุย
<laughs> เอา
คุยเลย
ฝากเองเลยเอา
ฝากไง
ช่างวิทย์
ฝากช่องด้วยครับ ช่างวิทย์สายลุยครับ ติดตามด้วยครับผมเพิ่ง เพิ่งทำครับผม
คุณเปิดช่องใหม่
เพิ่ง เพิ่งเริ่มทำก็จะนำเสนอ ประมาณไหนช่างวิทย์ ทุกๆแนวไหมหรือแนวไหน
ก็ทุกๆแนวเลยทั่วไปเลยครับ
เกี่ยวกับรถยนต์
เกี่ยวกับรถ
ช่างวิทย์สายลุย ช่างวิทย์สายลุย
ช่างวิทย์สายลุย
ก็จะคล้ายๆกันนะครับนำเสนอเห็นรถตรงไหนก็จะถ่ายลงให้ดู
ฝากด้วยครับ
นะ ก็ฝากด้วยนะครับอีกช่องหนึ่ง เผื่อเจอรถสวยๆถูกๆจะได้
ได้ดีได้ไหม
ไปซื้อกันนะครับ
หมดแล้ว
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่ได้มานานก็ ตายังไม่ค่อยมีรถเข้ามาใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีรถเข้าใหม่ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ